การที่จะศึกษาหาวิธีแก้ไขปลดเปลื้องความทุกข์ออกจากตนนั้น เป็นหน้าที่ของตนที่จะขวนขวยจะประโยคพยายาม เหมือนพวกเรานี่มีความสกปรก แต่ก็ต้องขวนขวยหาทำความสะอาด ตราบใดก็ดีจิตใจของพวกเรานั้นยังไม่สะอาดผ่องใส ไม่บริสุทธิ์ ผุดผ่องแล้ว หมดจดจากกิเลสเมื่อไร เราก็ต้องมีงานทำ การที่ฝึกฝนอบรมจิตใจเป็นงานภายในไม่ใช่งานภายนอก งานภายนอกนั้นเราจะทำเท่าไหร่ ทำจนหมดอายุไขก็ดี เกิดมาแล้วก็ทำอีกอยู่ก็ดีนั้นไม่มีสิ้นสุดลงได้